วันนี้พี่ฝนนัดเพื่อนเอาไว้อ่ะพี่เอก
ฮะพี่ฝนไปนัดใครไว้เนี่ย
เพื่อนเราไงเพื่อนเรา
เพื่อนเรานะใครอ่ะ
นั่นไงยืนอยู่ข้างหลังนั่นน่ะเพื่อนน่ะเพื่อนน่ะเห็นหรือเปล่าอ่ะ
คนนั้นน่ะเหรอ
ใช่แล้ว
ใครกันนะแต่งตัวเป็นเบคอนด้วยเนี่ย
ฮัลโหลเพื่อนบอกเขาหน่อยดิว่านายคือใครอ่ะ
ฉันน่ะเหรอ
<laughs> ฉันน่ะคือใคร
ฉันเนี่ยไม่ได้ยินหรือไงฉันน่ะ
ฉันไหนอ่ะเอางี้ดีกว่าพี่เอกพี่ฝนคิดว่านะต้องเดินไปหาเขาแล้วอ่ะ
งั้นเราไปกันเลยดีกว่าพี่ฝนไป
ฮัลโหลเพื่อนฮัลโหล
รอตั้งนานแล้วเนี่ยรอจนรากงอกแล้ว
รากงอกแล้วเหรอ
รากงอกแล้ว
ฉันก็มายืนรอนายจนรากงอกแล้วเหมือนกัน
ฉันว่าเราอย่ากระดกลิ้นเลยเราเมื่อย
<laughs> ฮัลโหลปุ๊กปิ๊ก
ว่าไงพี่ฝนพี่เอก ฮะ
<laughs>
นี่ปุ๊กปิ๊กเหรอเนี่ย
ใช่ปุ๊กปิ๊กอ่ะ
โอ้นี่คือปุ๊กปิ๊กเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้วอาจจะหน้าไม่ค่อยเหมือนตอนนี้นะแต่ว่าเดี๋ยวพี่ฝนจะพยายามแต่งตัวให้ปุ๊กปิ๊กเหมือนปุ๊กปิ๊กอ่ะ
ให้ฉันเหมือนฉัน
ใช่จะให้นายเหมือนนายและให้นายเหมือนใครอ่ะ
พูดแปลกๆดีเหมือนกันนะคือจะให้ฉันมาเป็นคนว่างั้นเถอะ
ใช่แล้วงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาสอนให้นายแต่งตัวก็แล้วกัน
ฉันต้องจิ้มตรงไหนบ้างเนี่ยอะไรเยอะแยะไปหมด
นู่นเลยนู่นเลย character ใช่ไหมคอลเลกชัน
ไหนพี่ฝน
อันบนอ่ะ
อันบนมัน Catalog
เอาล่ะหลังจากนั้นนายก็ไปเลือกที่นี่ปุ๊กปิ๊กเสื้อผ้า
เสื้อผ้า clothing เนี่ยเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้วแล้วนายก็หาเสื้อผ้าที่นายต้องการฉันว่านะนายเป็นแมวใช่ป่ะ
อ่ะ
นายก็ต้องใส่ชุดแมวนะปุ๊กปิ๊ก
แมวก็แมว
อ่ะพิมพ์เลยพิมพ์เลยพิมพ์คำว่าอะไรนะมอสระแอวอแมวอ่ะ
นี่มันภาษาอังกฤษจะต้องพิมพ์ cat เปล่า
ต้องพิมพ์ cat นั่นไงเสื้อนาย
จะรอดไหมเนี่ยสองคนเนี่ย
<laughs> นี่ไงเสื้อนายได้เปล่า
โอ้โหนี่แมวหรือหมี
มันตัวใหญ่เกินไปเหรอ
ไม่ใช่แล้วฉันว่ามันหมีแล้วไม่ใช่แมว
งั้นเอาเป็นว่านายจะต้องใส่ที่มันแบบฟุ้งฟิงกุ้งกิ้งกิ้งของแก้วหน่อยนึงอ่ะ
แล้วฉันจะใส่ฟุ้งฟิ้งไว้ทำไมเนี่ย
นี่ฉันเจอแล้วนี่สีชมพู
เฮ้ยไม่เอา โห
<laughs> ทำไมอ่ะ คุณน่ารักออกนะปุ๊กปิ๊ก
ไม่เอานี่มันหมีสีชมพูแล้วไม่ใช่แมว
ฉันว่าน่ารักมากหรือว่านายจะใส่อันนี้ดีอ่ะกระโปรงเอาไหมอ่ะกระโปรงอ่ะ
ใส่ไปทำไมอ่ะ
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะปุ๊กปิ๊กฉันชอบอ่ะ
เงยไม่ต้องแกล้งชม
เฮ้ยฉันชอบมากเลยเนี่ยนายลองใส่ดูหน่อยดิ
มันจะดีเหรอ
เฮ้ยโอ้โห น่ารักมากเลยอ่ะ
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
ไม่ใช่มันไม่ใช่แบบนี้
<laughs> งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวฉันเลือกตรงนี้ให้นายดีกว่าโอ้โหพี่เอกตรงนี้เขาไม่ค่อยมีเสื้อผ้าน้องแมวเท่าไหร่อ่ะนะ
ฉันว่าฉันเลือกเองดีกว่านะ
<laughs> อุ้ยชุดนี้ก็น่ารักน่ารักทุกชุดเลยอ่ะ
นี่เอาเมาส์มานี่
เดี๋ยวปุ๊กปิ๊กฉันว่าฉันเจอแล้วอ่ะ เนี่ยชุดแมวนี่ไงนี่ไงนี่ไงตัวสีดำๆอ่ะคาดดำมีท้องลายดำคาดด้วย
ฉันไม่ได้ตัวลายแบบนี้สักหน่อย
อ้าวเหรอ
โห
แล้วยาวยังไงเนี่ยปุ๊กปิ๊ก
มานี่เอาเมาส์มานี่
เอาไปเลยเอาไปเลย
เฮ้ย
เดี๋ยวไปดูข้างล่างๆนิดนึงหน่อยดีกว่า
เอ๊ะเดี๋ยว เอ้ย
อะไรเหรอ
นี่เลย
นี่เหรอ
นี่ไงมีขนหน้าอกเหมือนฉันเป๊ะเลย
เออจะว่าไปชุดนี้ก็เข้ากับนายดีนะปุ๊กปิ๊ก
มันก็ต้องเข้าอยู่แล้วเลือกเองกับมือเดี๋ยวก่อนนะต้องหาข้างบนด้วยแขนฉันยังไม่ได้
เดี๋ยว อันนี้เปล่า
อันนี้ละมั้ง
เอออันนี้แหละเนี่ยฉันชี้ให้นายแล้วเนี่ยนายก็กดใส่มาดิ
ได้แล้วฮ่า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 
เอออันนี้แหละแบบนี้แหละที่ต้องการเดี๋ยวหลังจากนั้นนี่นายจะต้องเปลี่ยนอันนี้ด้วยเปล่าอ่ะเปลี่ยนสีอ่ะเปลี่ยนสีอ่ะ
เปลี่ยนอะไรอ่ะ มันเปลี่ยนตรงไหนอ่ะ
มันเปลี่ยนตรงนั้นนะตรงอะไรนะ Catalog อ่ะ
ต้อง Catalog อีกแล้วเหรอ
Catalog เลยโอ้โหนี่ใส่ท่ามาตอนไหนเนี่ย
มันมีให้แล้วมั้งพี่ฝนถ้าเริ่มต้นนิดหน่อย
เอาเหรอดีจังเลยอ่ะเดี๋ยวต้องเปลี่ยนสีตรงนี้นะปุ๊กปิ๊กไอ้ตรงอะไรนะ body อ่ะ body อ่ะ
พี่เอกว่าเอาหมวกออกไปก่อนไหม
เอาอะไรออกนะ
หมวกเบคอน
เออก็ดีเหมือนกันนะหน้านาย
ดีมากเลยพี่เอก
ไม่ค่อยเหมือนปุ๊กปิ๊กเลยอ่ะ
มันจะไปเหมือนได้ไงหัวเป็นแบบนี้ฉันไม่เอาหรอกฉันเอาออก
เอายังไงอ่ะเอาอย่างนี้เหรอกลมๆอย่างนี้เหรอ
ตัวงี้ก็ไม่เอาฉันเอาออกใหญ่ไป
เอาออก ปุ๊กปิ๊ก
ฮะ
นายจะอ้าวแย่แล้วพี่เอกปุ๊กปิ๊กไม่มีอันนี้แล้วอ่ะ
ไม่มีอะไรอ่ะ
ไม่มีกรงเล็บแล้วอ่ะ
นี่ไงเห็นเปล่าพอเป็นเหลี่ยมๆปุ๊บฉันมีเล็บเลย
เออใช่เออจะว่าไปก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย
นะ ปะโถต้องให้แมวสอน
แล้วไงต่อ
แล้วฉันก็จะต้อง ตัวฉันมันไม่ใช่สีเทาอ่ะ
แล้วนายต้องเป็นสีอะไรอ่ะปุ๊กปิ๊ก
ตัวฉันเหรอ ปุ๊กปิ๊กตัวสีดำไม่ใช่เหรอ
งั้นเอาเป็นว่าต้องเปลี่ยนสีอ่ะเปลี่ยนสีที่ตรงไหนนะตรงนั้นน่ะตรงสีอ่ะ body อ่ะ
body เนี่ยเหรอ
นั่นแหละ
จริงๆแล้วอ่ะตัวฉันนะฉันเป็นแมวสีขาวนี่
ขาวที่ไหนอะปุ๊กปิ๊กนายสีดำไม่ใช่เหรอแมวสีดำอ่ะ
<laughs> อ่ะ แล้วสีดำฉันจะใส่หน้ายังไงเราปะโท
<laughs> เออใช่เนอะงั้นเอาเป็นว่านายเป็นสีขาวแบบนี้ก็ดีเฮ้ยเราต้องปรับอันนี้ด้วยเปล่าสเกลร่างกายอะ
ฉันไม่ชอบตัวใหญ่วิ่งไปไหนมาไหนลำบากฉันเอาแค่นี้แล้วกัน
ต้องตัวเล็กๆหน่อยใช่ป่ะ
ลดให้หมดเลยลดทุกอย่างเลย
เฮ้ยจะว่าไปแบบนี้ก็น่ารักปุ๊กปิ๊กดีนะเนี่ย
ฉันน่ารักอยู่แล้วแหละ
แหมเดี๋ยวต่อเดี๋ยวก่อนหัวอันนี้ก็ต้องให้มันเล็กลงมานิดนึงอ่ะ
เอาแค่นี้เล็กมากเกินไปไม่ค่อยดี
แบบนี้ได้เปล่าอ่ะ
body type ฉันเอาสัก 10% ก็พอนะเอาเยอะมากๆก็ไม่สวย
เฮ้ย สวยแล้วอย่างเงี้ยได้แล้วทุกคน
เอาเล็กเลยเหรอ
เล็กอย่างนี้แหละต้องเล็กกว่าเราเพราะว่าปุ๊กปิ๊กนายเป็นแมวอ่ะ
เอาแล้วบาง map ฉันเข้าไปฉันก็ใหญ่อยู่ดีอะ
ฉันก็ไม่รู้หรอกแต่เอาเป็นว่าฉันชอบแบบเนี้ยน่ารักปุ๊กปิ๊กดี
โอเคยังไง
โอเคแล้วแต่ยังไม่โอเคเท่าไหร่
พี่เอกว่าปุ๊กปิ๊กยังไม่มีหูอะนะ
เออใช่นายเป็นแมวนายต้องใส่หูใช่หรือเปล่าอ่ะ
แล้วมีอย่างอื่นให้ใส่นอกจากหูไหมอะ
มันก็ต้องเลือกตรง head อ่ะ head ผมอ่ะอันที่เป็นแบบใหม่เนี่ยเขาน่าจะฟุ้งฟิ้งกินกล่องแก้วได้ด้วยนะ
พี่เอกว่าปุ๊กปิ๊กเอาเป็นผมไปเลยก็ได้มั้งมันมีผมที่มันเป็น เหมือนหูแมวอ่ะพี่เอกเห็นนะ
ผมเหมือนหูแมวแบบนี้เหรอ ได้เปล่าอ่ะ
โอ้โหดำปิดปีแล้วฉันจะมองเห็นหน้าตัวเองไง
ผมนายจะมีสีขาวแซมแซมนิดนึงฉันว่าน่าจะเลือกเป็นเฮดที่มีเป็นแมวไปเลยดีกว่าไหมอ่ะ
งั้นเดี๋ยวขอจิ้มดูก่อนนะนี่อะไรเนี่ย
ต้องเลือกเป็นแบบที่มันเป็นแมวเลยปุ๊กปิ๊กนายต้องพิมพ์คำว่าแมว
ต้องพิมพ์อีกแล้วเหรอ
ต้องพิมพ์คำว่ามอสระแอวอแมว
มอสระแอลแมวเนี่ยนะ
ใช่แล้ว cat อะ cat โอ้เต็มเลยอะ
อ๋อ เนี่ยขาวดำแต่ฉันว่ามันแปลกๆไงก็ไม่รู้อ่ะ
ฉันก็ว่าอย่างนั้นอ่ะนะนายลองเลื่อนๆลงมาข้างล่างหน่อยดิ
ดูดิเลยกลายเป็นหัวขาวเลยฉันจริงๆฉันเป็นแมวดำแล้วก็แซมขาวไม่ใช่แมวขาวแซมดำ
เดี๋ยวเลื่อนลงมาข้างล่างอีกหน่อยหนึ่งน่าจะมีอ่ะนะ นี่นายทำไมต้องแต่งตัวเยอะขนาดนี้ด้วยนะปุ๊กปิ๊ก
เอาไม่รู้เรื่องไงว่าฉันเป็นแมวเรื่องมาก
แมวหล่อเท่เหล่ท่อ
เฮ้ยฉันเจอแล้วนี่
<laughs> ฉันตกใจหมดเลยปุ๊กปิ๊ก
นี่เลย
<laughs> ตกใจหมดเลย
มันต้องแบบนี้
แบบนี้เลยเหรอ
โอ้ยถั่วต้มนะครับ
โอ้อย่างนี้เลยนะเฮ้
นี่เลย
ยใช่เลยอ่ะ
โอ้โหปุ๊กปิ๊กนี่เลือกเครื่องแต่งตัวเก่งกว่าพี่เอกกับพี่ฝนอีกนะเนี่ย
โอ้สุดยอดไปเลยเดี๋ยวฉันว่ามันน่าจะขาดอะไรไปบางอย่างนะ
ขาดอะไรอ่ะ
นายต้องมีอันนี้ด้วยเปล่าต้องมี หางอะหาง
หางเหรอ
หางไงใช่แล้วหางอะหาง
เดี๋ยวค่อยมีก็ได้จริงๆฉันเป็นคนนะไม่ต้องมีหางก็ได้นะ
ไม่มีได้ไงเดี๋ยวศูนย์ถ่วงผิดปกติเดี๋ยวกระโดดไม่ได้นะ
โอ้โถ
เดี๋ยวหางอันนี้อะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย อันนี้หนวดเหรอ
หนวดเหรอ
โอ
โอ้น่ารักชะมัดเลยแต่ว่าฉันว่าไม่น่าจะเหมาะกับนายนะอันเนี้ย
้ อ้าวพูดงี้หมายความว่าไง
มันฟุ้งฟิ้งไปอ่ะนี่มันต้องเอาอันข้างล่างๆหน่อยปุ๊กปิ๊กนี่อันล่างๆอันนั่นแหละนั่นแหละ
อันเนี้ยเหรอ
ลองใส่ดูดิลองใส่ดูเฮ้ยได้อยู่
เฮ้ยฉันไม่ใช่โดเรมอน
เฮ้ยได้อยู่นานเนี่ยไม่เอาอีก
ฉันไม่เอาหรอกไม่เอาฉันไม่ใช่โดเรมอน
แล้วยาวอันไหนอ่ะ
ฉันเป็นแมวที่มีสไตล์กว่านั้น
มีสไตล์กว่านั้นเหรอ หายากเฮ้ยเดี๋ยวฉันว่าฉันเจอหางนายแล้วอ่ะ
หางเหรอเนี่ยเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้ว
เอาดิเอา
ลองใส่ดูลองใส่ดู ได้เลยอ่ะ
เหมือนปุ๊กปิ๊กขึ้นมาแล้วอะเนี่ย
ใช่เลยอ่ะปุ๊กปิ๊กฉันว่าใช่แน่นอนเลย
มาเป็นปุ๊กปิ๊กเวอร์ชั่นคนใน Roblox นี่เอง
เดี๋ยวก่อนปุ๊กปิ๊กนายต้องใส่นี่ด้วยหนวด
หนวดเหรอ
หนวดสามเส้นของนายอ่ะ
โอ้เอา
นี่ไงเห็นไหม
ใส่หนวดแบบหนวดเฟิ้มได้ไหมหนวดเฟิ้ม
หนวดเฟิ้มคืออะไรอ่ะ
หนวดเขาอ่ะ
หนวดเขาเหรอถ้านายใส่ตานี่จะเหมือนแมวมากเลยนะเนี่ย
ฉันไม่ชอบแบบนี้อ่ะ
แล้วจะเอาแบบไหนอ่ะ
ฉันไม่ชอบแบบนี้
เฮ้ยฉันเจอแล้วปุ๊กปิ๊ก อันนี้ได้เปล่า
อันนี้ก็พอได้นะใส่ๆไปก่อนก็ได้
เฮ้ยน่ารักอยู่
อันกี่บาทเนี่ย
โอ้น่ารักอยู่ได้เลยได้เลย
ช่างมันเถอะยังไงก็ตังค์พี่เอกอยู่ดี
เดี๋ยว อย่าไปบอกเขา
ฮะ
อย่าไปบอกเขาปุ๊กปิ๊ก โว้น่ารักอ่ะ
พี่เอกรู้แล้วแหละ <chuckles>
โธ่เอ้ยฉันอุตส่าห์ให้ปิดเป็นความลับ
เดี๋ยวก่อนมันขาดอะไรไปฉันไม่ค่อยชอบหน้าแบบนี้เลย
แล้วจะเอาไงอีกอะ
มันเป็นหน้าแบบมีเยอะเกินไปฉันอยากได้หน้าแบบไม่ค่อยมีอ่ะ
หน้าไม่ค่อยมี
หน้าที่
ปกตินายก็ไม่ค่อยมีหน้าอยู่แล้ว
ฉันมีหน้าอยู่แล้วคือฉันอยากได้หน้าที่ยังไม่ค่อยมีคนใช้
หน้านี้เหรอ
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอาเหรอ
เอาหน้าไหน
เอาอันไหนอ่ะ
ต้องเอาหน้าที่มันเหมือนหน้าฉันดิหน้าหล่อๆมันหน้าฉันนะ
หน้าหล่อๆของนายโอ้โหเดี๋ยวขอหาก่อนนี่หน้าพี่เอกเอาไหมอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ
ไม่เอานี่เลย
เจอแล้ว นี่ไง
ตกใจหมดเลยปุ๊กปิ๊ก
ใช่เลยนี่หน้าฉันชัดๆเลย
ใช่เลยสรุปรวมราคาให้หน่อยที่กี่บาท
รวมราคาแล้วเท่านี้213 Robux พี่เอก
213พี่เอกขอตังค์หน่อย
ปุ๊กปิ๊กเอาไปเติมเรียบร้อยแล้วไง
โอ้โหได้มาแล้วปุ๊กปิ๊กโอ้โหเลท่อรอเท่มาเลย
แง้อยู่แล้วซื้อให้หมดเมื่อ <laughs> ยังเหลือตังค์อีกเอาไปทำอย่างอื่นดีกว่า
เดี๋ยวฉันว่าฉันจะพานายไปกระโดดหน่อยดีกว่า
กระโดดอีกแล้วเหรอ
โอ้โหปุ๊กปิ๊กนี่นายเหรอ
ก็ต้องฉันอยู่แล้วอะดิ
เฮ้ยทำไมนายไม่เห็นตัวเล็กเหมือนเมื่อกี้เลยอ่ะ
ก็เฉพาะบางแมปฉันจะตัวใหญ่เท่ากันอ่ะ
โอ้อย่างนั้นเหรอแต่ว่าไม่เป็นไรอะนะแต่ก็หล่อเท่เลท่อเหมือนเดิมอ่ะ
มันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้ว
งั้นเอาเป็นว่าเราไปกระโดดกันดีกว่านี่ตามมานะตามมา
โอ้โห ดูปุ๊กปิ๊กดิพี่ฝน
ปุ๊กปิ๊กกระโดดเก่งเหมือนกันนะเนี่ยเอาปุ๊กปิ๊กนายเดินมาเหรอ
มันง่ายขนาดนี้จะกระโดดกันทำไมสองคนเนี่ย
โอ้โห นี่อย่าบอกนะว่านายเล่นเก่งกว่า เดี๋ยวไปไหนกันหมดแล้วอ่ะ
มาเร็วๆเข้าดี
โอ้โหปุ๊กปิ๊กนายเล่นเก่งกว่าฉันแล้วอ่ะฉันลงไปนอนแอ้งแมงแล้วอ่ะ
เพราะฉันเป็นแมวฉันจะไม่เก่งได้ไงอ่ะ
โอ้โหไปดีกว่าอย่างนี้เราต้องรีบไปแล้วปุ๊กปิ๊กเล่นเก่งกว่าเราอ่ะพี่เอก ไปแล้วไปแล้วเราต้องไปเอ้าเฮ้อเอ้าเฮ้อ
พี่เอกว่าปุ๊กปิ๊กเนี่ยจะทำให้เราเสียสมาธินะเนี่ย
ใช่ปุ๊กปิ๊กอ่ะนายพูดเยอะกว่าฉันอ่ะ
ฉันยังไม่ได้พูดสักคำ
โอ้โหหล่อเท่เลท่อมากเลยขอบอกฮึบ
ว่าก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วอะนะ
ฮึบ นี่แต่ว่าฉันจะต้องไปก่อนนายให้ได้
จริงเหรอ
ใช่แล้วพี่เอกตามมาเร็วเข้าปุ๊กปิ๊กนายทำอะไรนายตัดหน้าฉันใช่ไหม
โอ้ย ทำไมจะตัดไม่ได้อะ
ฉันไปก่อนแล้วฉันไปแล้วฉันไปแล้ว
โอ้
ฉันไปแล้ว
พี่ฝนรอด้วยดิ
ฉันไปแล้วฉันไปแล้ว
โอ้ปุ๊กปิ๊กตามหลังมาแล้วเนี่ย
ปุ๊กปิ๊กโดดเก่งอ่ะ
มันก็ต้องแงอยู่แล้วแหละ
ฮึบฮึบไปดีกว่า ไปดีกว่าวันนี้นายมีบทเยอะชะมัดเลยอ่ะ
ฉันมีบทตลอดนะ โอ้
ฮึบฮึบโอ้โห
โอ้ปุ๊กปิ๊กตามมาแล้วพี่ฝนเรารีบหนีกันดีกว่า
โอ้โห เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วเข้าเร็วเข้าโอ้โห
โอ้
ออกมาแต่ไกลเลยเนี่ย
แน่ฉันว่าฉันเป็นแมวที่สุดยอดที่สุด
โอ้โห ปุ๊กปิ๊กโอ้รู้แล้วพี่เอกปุ๊กปิ๊กเขาเป็นแมวอ่ะเรื่องกระโดดเขาก็เลยเก่งอะดิ
ทำอะไรกันอยู่เนี่ย
มาพูดไง
ฮะ
เดี๋ยวก่อนเฮ้ยตรงนี้เราจะต้องยังไงอ่ะ
โอ้โหสองคนนี่ช้าช้า
นายไปไหนล่ะ
ฉันมาถึงนี่ต้องนานแล้วเนี่ย
ปุ๊กปิ๊กนายถึงแล้วเหรอ
เข้าไปถึงพักใหญ่แล้วพี่ฝน
จริงเหรอ โอ้โห สเต็ปกระโดดนี่สุดยอดมากเลยนะเนี่ย
อ่ะฉันกระโดดเท่าที่จำเป็นน่ะมันเปลืองพลังงาน
โอ้งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่าฉันจะไม่เอามือให้นายแล้วฉันจะกระโดดไปแล้วไม่รอ
อ่ะต่อให้ก่อนสองเสาไฟฟ้าเลย อะไรของเขาอะ
ไปดีกว่าฮึบนี่ไปแล้วทุกคนอันไหนดีอันไหนดีอันไหนดี้อันไหนดีไม่รู้อันไหนเอาอันนี้แหละไปแล้ว
โอ
เห็นไหมพวกเรามาก่อนปุ๊กปิ๊ก
น่าจะได้แค่แป๊บเดียวพี่ฝน
ไปแล้ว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  เห็นไหมเฮ้ยโอ้โหตามมาแต่ไกลเลย
อ่าช้าชะมัดพวกนี้นี่
โอ้โห อันนี้โดนไม่ได้อะทุกคน
อุ๊ย โอ้ยฉันหล่น ไม่เห็นมีใครบอกเลยว่ามันโดนไม่ได้
โอ๊ย เอามันโดนไม่ได้เมื่อกี้ฉันก็โดน
โอ้เป็นไงขนาดสี่เท้ายังรู้พลาดเลยเห็นเปล่า
โดดเก่งชะมัดเลยไปต่อ
อ่ะไปต่ออีกเหรอ
ไปต่ออีกหน่อย
โอ้โอ้ย
ฮึบอุ้ยสีชมพูสวยฉันชอบมากเลยเนี่ย
ทำไมต้องบังทางฉันด้วยเนี่ย
อันนี้สวยอันนี้สวยเดี๋ยวขอขึ้นไปข้างบนนิดนึง
นี่
ฮึบฮึบ
ไถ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 
ฮึบโอ้โหมาแต่ไกลเลยอ่ะโอ้ปุ๊กปิ๊กพี่เอกปุ๊กปิ๊กทำให้ฝนน่ะ
ไถไถ ฮะปุ๊กปิ๊กทำอะไร
ปุ๊กปิ๊กอันเนี้ยพี่ฝนเบียดพี่ฝนตกลงมาเลยอ่ะ
อ๋อตกลงมาเองนะแท้มาโทษคนอื่นได้ไง
ตกลงมาเองอะไรเมื่อกี้นายเบียดฉันเห็นเลย
นั่นจะไปเบียดได้ไงมันฉันตัวนิดเดียว
ปุ๊กปิ๊กขี้แกล้งชะมัดเลยนะเนี่ยนายอ่ะ
เงย
เหนื่อยแล้วอ่ะตอนเนี้ยเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ปุ๊กปิ๊กก็เหนื่อยแล้วอ่ะ
ฮะ
<laughs> งั้นเอาเป็นว่าเพื่อนๆคนไหนที่ชื่นชอบคลิปของพวกเราแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกรุ้งกริ้งกรุ้งกริ้งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะวันนี้พี่ฝนและ
พี่เอกก็ต้องลาไปก่อน
ใช่นายที่ไหน
ทำไมปุ๊กปิ๊กเป็นงั้นแล้วอ่ะ
<laughs> แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าจ้าบุยบุย
บุยบุยไม่มีบทไม่มีบทไม่มีบท